สวัสดีครับเปเป้ละลายพันธุ์วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ ถ่ายทำรีวิวน้ำหอม แต่วันนี้จะไม่ได้เป็นการนำเอาน้ำหอมมารีวิวให้กับ ทุกคนได้ชมกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึง ในเรื่องของ ลักษณะของน้ำหอมที่เราซื้อกันนะครับ ในทุกๆวันนี้นะครับ คือเราจะทราบว่า มันจะมีแหล่งที่สามารถหาซื้อได้ที่มันไม่ใช่บนเคาน์เตอร์แบรนด์บนห้างสรรพสินค้า คือต้องเข้าใจก่อนว่าทุกๆวันนี้ครับก็จะมีกลุ่มคน ที่ เข้าถึงน้ำหอมได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะซื้อน้ำหอมมาใช้ได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่ามันจะมีแหล่งที่ อยู่ตามแหล่งซื้อออนไลน์นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าจะต้องได้ราคาที่ถูกกว่าบนเคาน์เตอร์แบรนด์บนห้างสรรพสินค้า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหตุผลในการที่จะเลือกซื้อเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลของแต่ละคนนะครับ บางคนคือแบบ มีแบบว่าไงคือแบบ รู้สึกว่าต้องซื้อบนห้างเท่านั้น คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะครับ คือเขาจะมั่นใจว่าถ้าซื้อบนเคาน์เตอร์แบรนด์ก็คือจบไม่ต้องมานั่งกังวลหรือว่ามานั่งระแวงอะไรใดๆ เกี่ยวกับคุณภาพของน้ำหอมขวดนั้นๆนะครับ แต่สำหรับบางคนนะครับ คือไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของกำลังทรัพย์ นะครับ แต่อาจจะเป็นเรื่องของ เขาอาจจะบ้านเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะไปซื้อน้ำหอมบนเคาน์เตอร์แบรนด์ได้ เขาก็จะต้องใช้วิธีโดยการที่ ท่องโลกออนไลน์นะครับ แล้วก็สั่งซื้อออนไลน์นะครับ พูดง่ายๆ สั่งซื้อตามเพจต่างๆ ใน Facebook ใน Instagram นะครับ หรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ต่างๆ ที่เขาเป็น community ที่แบบว่ามีสินค้าออนไลน์ต่างๆ มากมายเป็นหมวดหมู่ แล้วก็ เข้าไปเลือกซื้อในหมวดของน้ำหอมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสั่ง แล้วก็ส่งมาถึงที่บ้านเลย ทีนี้ ปัญหาก็คือ ผมจะพูดในเรื่องของปัญหาเนี่ยผมพูดทั้งสองทางเลย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบนเคาน์เตอร์แบรนด์หรือว่าซื้อผ่านกับการช้อปปิ้งออนไลน์ มีทั้งคู่ครับ บางคนงงว่าเฮ้ยซื้อบนเคาน์เตอร์แบรนด์ทำไมยังมีปัญหา แต่ผมจะบอกเลยว่ามันมีครับ แล้วก็มีจริงๆด้วย ผมจะขอเล่าจากประสบการณ์ของผมเอง เพราะว่าทุกๆวันนี้ครับ มีกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มที่หลายคนเลยแหละที่เข้ามาคุยกับผมเนี่ย แทบทุกวันนะครับ แล้วก็จะยังคงมีในเรื่องของปัญหาของน้ำหอมที่เขาไม่มั่นใจว่ามันของแท้หรือเปล่า แล้วก็ยังคงต้องพูดคุยกันเรื่องนี้อยู่ ทุกๆวันนี้ครับ การที่ มีคนทำรีวิวน้ำหอมมากขึ้นนะครับ แล้วกลุ่มน้ำหอมใน Facebook เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ใหญ่มากขึ้น กลุ่มคนที่เป็นทั้งหน้าใหม่ หรือคนทั้งที่ ที่หน้าใหม่คือในที่นี้คือแบบว่าหน้าใหม่ที่แบบไม่เคยใช้น้ำหอมเลยนะครับ แล้วก็สนใจน้ำหอมมากขึ้น เข้าถึงน้ำหอมมากขึ้นเนี่ย ก็มีกลุ่มคนประเภทนี้มากขึ้นนะครับ รวมไปถึงคนที่ใช้น้ำหอมอยู่แล้ว แต่ เขาเนี่ยอาจจะ ยังไม่เคยเข้ามาในกลุ่มน้ำหอมนะครับ ไม่ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มสังคมออนไลน์ที่แบบมีการพบปะพูดคุยกันอย่างเรื่องน้ำหอมเนี่ย แต่ใช้น้ำหอมอยู่แล้วในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็ไหลเข้ามาในกลุ่มน้ำหอมมากขึ้น นะครับ แล้วก็ตลอดจนหน้าเก่านะครับ ก็คือคนที่ใช้น้ำหอมอยู่แล้ว แล้วก็ วนเวียนกันอยู่ในกลุ่มน้ำหอมต่างๆอยู่แล้วนะครับ ก็คือเนี่ยก็จะมีกลุ่มคนแบบนี้ครับ อยู่หลอมรวมเขาเอาไว้เข้าไว้ด้วยกันนะครับ ทีนี้ ที่ผมได้เกริ่นมาสักครู่นี้คือ ผมเคยได้ยินครับ ไม่น้อยเลยครับ คือแบบว่าเข้ามาคุยกันว่าน้ำหอมที่เขาซื้อบนเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยครับ บางทีเขาไปเดินซื้อน้ำหอมซื้อมาตัวที่เขาชอบเขาดูรีวิวแล้วเขาชอบนะครับ แล้วเขาก็ไปลองกลิ่น แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบมั่นใจนะครับ มั่นใจในสินค้าที่ออกจากเคาน์เตอร์แบรนด์มากกว่า เพราะมันอยู่บนห้างสรรพสินค้า เขาก็ซื้อเลย พอลองกลิ่นแล้วชอบก็ซื้อ แต่พอหลังจากซื้อไปแล้วกลับมาที่บ้าน มาแกะซีลแกะกล่องแล้วก็ลองใช้ นะครับ แล้วก็คือทุกๆวันนี้ก็จะมีนะครับ มีช่องทางที่เขาจะ อย่างผมเองเนี่ยเปเป้ละลายพันธุ์เนี่ยก็มีการทำรีวิวเอาไว้สำหรับการเช็คน้ำหอมเบื้องต้น แต่บางคนเนี่ยซื้อบนเคาน์เตอร์แบรนด์ซื้อบนห้างแล้ว ก็ยังไม่วายที่จะมาเช็คอยู่ดี ก็คือมีการเช็ค batch code ที่มันอยู่ใต้กล่องอะไรเงี้ยครับ คือทุกๆกล่องของน้ำหอมเนี่ยครับที่เขาผลิตมาเนี่ยมันจะมีเลข batch code ไม่ใช่ bar code นะครับ bar code ที่เป็นแบบสเกลแบบนี้ที่เป็นแบบ สีขาวๆแล้วมีขีดๆดำๆเนี่ยไม่ใช่ batch code batch code จะเป็นตัวเลขที่เขาสลักเอาไว้ที่ใต้ผิวกล่องนะครับ จะเป็นตัวเลขที่สลักไว้หรือยิงเลเซอร์เอาไว้นะครับ ซึ่งจะเป็นเลขที่ตรงกับ น้ำหอมที่อยู่ข้างในอยู่ใต้ขวด หรืออยู่ข้างหลังขวดแล้วแต่รุ่นแต่แบรนด์ว่าจะทำยังไงกับการที่จะ ยิง batch code เอาไว้ batch code บอกอะไรบ้าง batch code จะบอก วันที่เขาผลิต ถ้าเราเอาตัวเลขตัวนี้ไปกรอกในเว็บไซต์ที่เป็น checkfresh.com หรือว่า checkcosmetic.com เนี่ย แล้วเราใส่ยี่ห้อนะครับ แล้วก็ใส่ batch code ตัวนี้ลงไปเนี่ย มันจะบอกว่าน้ำหอมที่เราได้มาขวดเนี้ยหรือกล่องเนี้ย มันผลิตเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็มันผลิตมาแล้วกี่ปีกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง ผมจะบอกว่ายังไงดี บางคนเนี่ยครับไปซื้อน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์มา อย่างเช่นตัวเนี้ยครับ สมมุตินะครับเขาซื้อมาแล้วเขาก็ไปเช็คใน Check Fresh เอา batch code ที่ได้ตรงใต้กล่องไปเช็ค แล้วปรากฏว่ามันไม่ขึ้น แล้วเขาก็ทึกทักว่าเฮ้ยคุณเป้ผมซื้อน้ำหอมขวดเนี้ยมากล่องเนี้ยมา จากเคาน์เตอร์แบรนด์ทำไมผมเช็คโค้ดไม่ขึ้น คือผมจะบอกว่ายังไงดีทุกๆวันนี้ครับในเรื่องของ Batch Code เนี่ย มันบอกได้ยากครับเพราะทุกๆวันนี้จึงต้องบอกจริงๆเลยว่า ของที่ออกจากเคาน์เตอร์แบรนด์หรือบนห้างเนี่ย Batch Code เนี่ย บางทีเช็คไม่ได้ครับเกิดขึ้นจริงอย่างน้ำหอมของผมไม่ขอบอกยี่ห้อบอกรุ่นแล้วกันแต่เอาเป็นว่ามันมีครับคือที่ไม่บอกคือไม่ใช่ว่ากลัวว่าเดี๋ยวทางแบรนด์เดี๋ยวบริษัทเขาจะมา complain หรือว่าจะมาฟ้องร้องอะไรอย่างนี้ได้ที่บอกไม่ได้เพราะว่า ตอนนี้มันมีหลายรุ่นนะครับที่บางทีเขา Batch Code เนี่ยมันไม่สามารถลิงก์เข้ากับเว็บไซต์ที่เราเคยเช็คกันได้อยู่ทุกๆวันนี้ มันอาจจะเป็นเหตุผลบางอย่างของทางบริษัทหรืออาจจะเป็นเพราะว่าทางบริษัทผู้นำเข้าหรือว่าผู้ผลิตนะครับเขาอาจจะ ยังไม่ได้ maintain ลงใน system อาจจะแบบว่า ผมไม่รู้แหละผมก็พูดไปเนาะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆน้ำหอมบนเคาน์เตอร์แบรนด์บางตัวเนี่ยเราซื้อมาเราเสียเงินไปหลายพันเลยแต่ปรากฏว่า เราไปเห็นเขาพูดคุยกันว่าวิธีการเช็คน้ำหอมเราก็อยากรู้ว่าของเราเนี่ยมันแท้ อยู่แล้วแต่เราก็อยากรู้ว่า มันตรงอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่าเราก็รีบเอาไปเช็คครับพอไปเช็คเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันไม่ขึ้น นะคนแบบนี้ ก็จะมีคนประเภทนี้ครับ ที่แบบเฮ้ยซื้อบนห้างแล้วแต่ก็ยังไม่มั่นใจแล้วก็มีมาถามผมบ้างมีจริงๆแล้วก็คือแบบผมก็ไม่รู้จะพูดไงคือ เอาเป็นว่ามันออกมาจากเคาน์เตอร์แบรนด์นะครับมัน ก็ชัวร์อยู่แล้ว 100% ล้านเปอร์เซ็นต์มันไม่น่าที่จะผิดพลาดอะไรได้นะครับมันไม่มีทางที่จะเป็นสินค้าของปลอมที่มันรั่วไหลไปวางขายบนเคาน์เตอร์ได้แน่นอนอันนี้คือผมสิ่งที่ผมสามารถที่จะพูดได้นะครับ ก็อย่างบนเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยเขาจะมีป้ายสคบแล้วก็มีป้ายสติ๊กเกอร์ที่เป็นสลากนะครับแปะเอาไว้ที่บนซีลนะครับข้างหลัง เขาจะบอกวันเดือนปีที่ผลิตอยู่แล้วด้วยลองไปดูกัน แล้วก็เรื่องของอายุของน้ำหอมที่วางขายนะครับบางคนก็ซีเรียสมากมีบางคนทักเข้ามาคุณเป้คือไปซื้อน้ำหอมตัวนี้มาแล้วปรากฏว่าที่ Batch Code เนี่ยมันเช็คไม่ได้แต่ที่สลากที่เป็นเลเวลครับที่เขาแปะสติ๊กเกอร์ไว้ข้างหลังเนี่ยตรงแถวๆสคบครับ เขาบอกว่ามันมีวันเดือนปีที่ผลิตอยู่บอกอยู่ แต่เหมือนกับว่ามันผลิตมานานมากแล้วอะไรเงี้ยครับคือจะพูดไงดีตรงนี้มันก็ บอกได้ยากคือเหมือนกับว่าบางทีบนเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยเขาก็อาจจะวางเอาไว้นานสักหน่อยอาจจะขายไม่ได้ในรุ่นนั้น อาจจะ ไม่ได้เก็บลงแล้วก็วางขายต่อไปเพราะว่าเขาเก็บเอาไว้ในพื้นที่ที่มันมิดชิดในตู้อะไรก็แล้วแต่เขาก็อาจจะมีวิธีในการเก็บของเขาที่มันแบบ เขาคิดว่ามันปลอดภัยแล้วก็ไม่มีผลอะไรกับน้ำหอมข้างในเขาก็ยังขายต่อไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราซื้อมาแล้วกลิ่นมันไม่รู้สึกว่ามันเพี้ยนหรือว่ากลิ่นมันฉุนแอลกอฮอล์จนแบบว่าเฮ้ยมันไม่มีความหอมของความเป็นน้ำหอมเลยเนี่ยอันนี้มันก็สามารถไปเคลมได้นะครับอันนี้คือถ้าเกิดเราซื้อเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยข้อดีของมันคือเราสามารถ เอาน้ำหอมที่เราได้จากเขามานะครับแล้วกลิ่นมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่จริงๆถ้าเกิดเราเคยใช้ตัวนั้นอยู่แล้วเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราได้มาแล้วมันไม่ใช่ เอาไปเคลมได้ครับเพราะว่าถ้ามันไม่ใช่ยังไงมันก็คือไม่ใช่กลิ่นอาจจะเพี้ยนเพราะว่ามันผลิตมานานสามารถเคลมชิ้นใหม่ได้นะครับ ทีนี้แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อบนเคาน์เตอร์แบรนด์ล่ะคนที่ไปซื้อสั่งซื้อออนไลน์เนาะอันนี้คือผมต้องบอกเลยว่าต้องอาศัยประสบการณ์ล้วนๆหรืออาจจะต้องอาศัยการเข้าไปคลุกคลีอยู่ตามกลุ่มน้ำหอมใน Facebook ต่างๆซึ่งจะมีกลุ่มคนที่เขาแบบ เข้าไปจอยกันแล้วเขาเนี่ยเราสามารถที่จะไปดูเทรนด์การซื้อของพวกเขาได้นะมันจะสามารถที่จะลิงก์เชื่อมโยงไปหา แหล่งซื้อที่มันแบบ ถูกต้องแล้วก็คุณไปไม่หลงทางเลยครับแล้วก็ไม่เจอของปลอมด้วยและราคาก็โอเคด้วยแต่เราต้องเดินตามเขาให้ถูกทางนะครับส่วนใหญ่คือคนในกลุ่ม ที่อยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยในกลุ่มของน้ำหอมใน Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะช่วยกันดูอยู่แล้ว ถ้ามีอะไรที่มันแบบว่า หลงผิดๆอะไรที่มันแปลกๆผิดแผกแปลกไปเนี่ยคือเขาก็จะช่วยกันดูก็จะสามารถที่จะช่วยตบๆๆเข้ามาให้มันดูแบบถูกต้องได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เมื่อเข้ามาในกลุ่มน้ำหอมแล้วเนี่ยอยากให้ทุกๆคนนะครับเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเยอะๆนะครับแล้วก็ดูว่าเทรนด์การซื้อของออนไลน์ของคนส่วนใหญ่เนี่ย เขาไปกันในทางไหนแล้วก็เดินตามเขาไปก็อาจจะ save สักหน่อยหนึ่งนะครับถ้ามีโอกาสได้แฝงตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มน้ำหอมแล้วเนี่ยใน Facebook เนี่ยพยายามศึกษาครับดูจากคนที่เขาซื้อมาก่อนหน้านะครับว่าเขาซื้อจากที่ไหนยังไงทีนี้ แน่นอนเลยว่าเมื่อคนในกลุ่ม <laughs> นะครับในกลุ่มน้ำหอมเนี่ยรู้ช่องทางแล้วว่าการซื้อบนเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ย มันแพงแล้วก็ไปรู้ว่าซื้อตามเพจเนี่ยมันซื้อได้ในราคาที่เฮ้ยมันถูกอะไรเงี้ยแต่ผมยังอยากจะแนะนำทุกๆคนเสมอว่าถ้าเราอยากจะแท้และชัวร์และอยากจะมั่นใจในสิ่งที่เราได้มาและที่สำคัญในความภูมิใจว่าเฮ้ยฉันได้น้ำหอมที่ฉันรักเนี่ยมาจากที่ที่มันแน่ๆแท้ๆเนี่ย ก็อยากจะแนะนำให้ซื้อบนเคาน์เตอร์แบรนด์มากกว่านะครับก็มันจะได้อะไรที่แบบพิเศษพิเศษมากขึ้นเนาะอาจจะไม่ได้ถูกเท่ากับตามเพจแต่เราก็อาจจะได้แบบ ได้ตัวแถมเนาะ <laughs> ได้ sampling อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจจะได้คะแนนที่เราสามารถที่จะคะแนนบัตรเครดิตคะแนนสะสมอะไรต่างๆของทางห้างสรรพสินค้าที่สามารถไปต่อยอดซื้อของอย่างอื่นได้เนาะแต่บางคนก็คิดว่าเอ้ยมันก็ได้มากไม่เท่าไหร่ไม่คุ้มไปซื้อตามเพจดีกว่านี่ก็เป็นความคิดเห็นของแต่ละบุคคลที่มันแตกต่างกันไปนะครับ ทีนี้ การซื้อของตามเพจเนี่ยแน่ๆแหละก็คือแน่นอนมันก็ ของตามเพจที่เป็นของแท้เนี่ยมันก็จะเป็นน้ำหอมที่เป็นกล่องซีลเหมือนกันแต่แหล่งที่มาเนี่ย มันก็บอกได้ยากเนาะ ก็บางคนเนี่ยพวกพ่อค้าแม่ค้าที่เราเห็นกันเนี่ยบางทีเขาอาจจะมีวิธีการ ได้ของมาที่ชัดเจนเช่นเขาอาจจะไปเดินซื้อของบนห้างสรรพสินค้าบนเคาน์เตอร์แบรนด์นะครับซื้อในปริมาณที่เป็นการเปิดบิลในยอดที่มันเยอะๆสูงๆยอดเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับแล้วเขาก็จะได้ของแถมที่เป็น sampling ตัว tester ต่างๆมาเป็นของ complimentary หรือเป็นของแถมนะครับที่ให้กับยอดซื้อของเขาในยอดบิลนั้นเขาก็จะสามารถเอาตัว tester แล้วก็ตัวของแถมพวกนั้นเนี่ยที่เขาได้มาฟรีๆนะครับมาตัดยอดเป็นส่วนลดให้กับตัวกล่องขายที่เขาซื้อมาเนี่ยได้แล้วก็สามารถทำราคาได้ถูกลงมาสัก 15-40% แล้วแต่รุ่นแล้วแต่แบรนด์ที่เขาจะมาทำราคากันนะครับนี่ก็อยู่ที่ กลวิธีต่างๆของพ่อค้าแม่ค้าเนาะซึ่งเราไม่สามารถที่จะ ไปค้นคว้าไปค้นหาได้ชัดเจนว่าเขาไปได้มาจากไหนเนาะก็ประมาณนี้แล้วก็อาจจะเป็นน้ำหอมที่เป็นการนำเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการ pre-order ซึ่งก็นะก็เป็นวิธีที่มันแตกต่างกันออกไปก็ต้องไปหาดูกันเอาเองแล้วก็ไปลองใช้ประสบการณ์ในการเลือกซื้อกันเอาเองนะครับทีนี้แน่ๆแหละพอแต่ละคนเนี่ยไปซื้อของบนเคาน์เตอร์แบรนด์มาแล้วขอโทษไปซื้อตามเพจมาหรือสั่งซื้อออนไลน์มาเนี่ยพอมา search batch code ปรากฏว่าเฮ้ยคุณเป้มันไม่ขึ้นเงี้ยก็จะยิ่งเขว หนักมากยิ่งกว่าเคาน์เตอร์แบรนด์ที่แบบได้มาจากเคาน์เตอร์แบรนด์ซะอีกเพราะว่าแน่ๆแหละคือมันไม่มีอะไรการันตีเนาะพ่อค้าแม่ค้าเท่านั้นที่คุณได้มาแล้วคุณไปซื้อมาแล้วปรากฏพอมาเช็คปุ๊บมันไม่มีมันมี batch code แต่มาเช็คไม่ได้คุณก็จะยิ่งเป๋ไปกันใหญ่และทีเนี้ยความมั่นใจมันก็จะถูก ทอนลงมาแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณได้ของปลอมเพราะอะไรเพราะว่าการที่คุณซื้อของบนโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับตามเพจต่างๆเนี่ยคือเราต้องยอมรับว่าเราอะ ใจเราเนี่ยมันแป้วไปแล้วส่วนหนึ่งเพราะว่าเราไม่มั่นใจถูกต้องไหมครับถ้าเกิดเป็นของเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยเรามั่นใจอยู่แล้วแต่สำหรับตามเพจเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีคนจำนวนมากไปซื้อแต่เราก็ยังรู้สึกในใจว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ของบนห้างเราก็รู้สึกว่า มันแคลงใจเราอยู่แล้วส่วนหนึ่งพอได้มาปุ๊บพอมาเช็คแล้วมัน batch code ไม่ขึ้นเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มันจริงเหรออะไรเงี้ยคุณเป้ที่เขาไปซื้อกันมาที่เนี่ยแล้วมาเช็คแล้วมันไม่ขึ้นนะคะ batch code มันไม่ขึ้นเลยอะไรเงี้ยมันจริงเหรออะไรเงี้ยคือคำถามนี้ก็มีเยอะแยะมากมายจนผมต้องบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย คือถ้าเราเคยใช้น้ำหอมตัวนั้นมาก่อน แล้วถ้าเราดมกลิ่นแล้วมันใช่เนี่ย ขอให้ตัดปัญหาเลยครับ Batch Code ไม่ใช่ทุกสิ่งอย่างนะครับ ทุกๆวันนี้ น้ำหอมเนี่ยคือมันจะแท้จะปลอมเนี่ยมันดูยากมาก บางที่นะครับคือเขาขายออนไลน์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กในเพจต่างๆ เขาเอาขวดจริงมาโชว์ให้คุณดู แต่ once ที่เขาส่งของให้คุณเนี่ยเขาเอาอะไรส่งให้คุณเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับ แพ็กเกจที่เราเห็นเบื้องหน้าเนี่ย ในตามเพจที่เขาวางไว้สวยงาม ขวดก็เป็นขวดของแท้ แต่ once ที่เขาส่งของมาให้คุณอาจจะเป็นขวดปลอมก็ได้ หรือที่แนบเนียนไปกว่านั้นคือการใช้ขวดแท้แต่น้ำหอมข้างในเนี่ยเป็นของปลอม ซึ่งมันจะมีวิธีในการที่จะแกะไม่ใช่แกะ <laughs> แกะนะครับ แกะหัวฉีดสเปรย์หรือเป็นการซิงค์น้ำหอมเข้าไป คือมันมีวิธีที่แยบยลซึ่ง คนทั่วไปไม่สามารถรู้ได้นะครับ ต้องคนที่อยู่วงในจริงๆถึงจะทราบ ซึ่งผมเองผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามั่นใจในแหล่งซื้อ แล้วเราเห็นว่าเทรนด์การซื้อของคนในกลุ่มเนี่ย เป็นไปในแนวทางไหน ถ้าเราเดินตามเขา มันก็ผมว่ามันก็ปลอดภัยนะครับในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าจะเอามั่นใจเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยมั่นใจในอะไรเลย ผมแนะนำให้คุณเดินเคาน์เตอร์แบรนด์เสียตังค์เยอะหน่อย แต่คุณได้ความสบายใจนะครับ และได้ของแท้แน่นอน ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เนี่ยครับ คือผมอยากจะมาแชร์ให้ทุกๆคนได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหอมแท้ น้ำหอมปลอมที่ทุกคนกังวลกันอยู่ ผมเชื่อว่า ตราบใดที่มันยังไม่มีอะไรที่สามารถไปการันตีในจุดที่ซื้อที่มันไม่ใช่เคาน์เตอร์แบรนด์ได้เนี่ย เรื่องราวพวกนี้เรื่องความกังวลใจเนี่ยจากทุกคนเนี่ยมันก็จะยังมีอยู่เสมอไปผมเข้าใจดี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นะลองใช้ประสบการณ์ของตัวเองดู ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าไอตัว เว็บไซต์ที่สำหรับใช้ในการเช็คว่าน้ำหอมตัวนั้นเนี่ยมันใช้ batch code เนี่ยไปเช็คได้จากเว็บไหน เว็บที่ผมบอกเนี่ยคือ checkfresh.com ก็คือเว็บนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของทาง checkfresh.com นะครับ ก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์ตรงนี้ครับ ก็ใส่ไปครับ www.checkfresh.com ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ เข้ามากรอกเนี่ยครับ เดี๋ยวนะ ผมเริ่มใหม่แล้วกัน เดี๋ยวนะ จะให้ดู แป๊บนึงนะครับ เบื้องต้นเราก็เข้ามาที่ checkfresh.com แล้วเราก็เลือกหา แบรนด์ของน้ำหอมตัวนี้ ก็เนี่ยครับ cosmetic brand แล้วก็ใส่ Versace อันนี้ผมอยากทราบของ Versace แล้วก็ใส่ batch code เข้าไป ผมก็ดูจาก batch code เนี่ยครับ 72975i.s แล้วก็กดเช็ค มันก็จะขึ้นมาเนี่ยครับ batch code นี้นะครับ product date production date นะครับ 24 เดือน 10 เดือนตุลาคมปีที่แล้วครับ 2017 บอกอายุ age ก็อยู่ที่ 6 เดือนกับอีก 6 วัน เดี๋ยวผมจะเข้าอีกเว็บหนึ่งให้ดูนะครับ ของ checkcosmetic.net ไม่ใช่ .com นะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ checkcosmetic.net ผมก็เข้ามาเนี่ยครับ ก็ select brand ตรงนี้ครับ ก็ใส่ Versace drop down ลงมาครับ หาชื่อ Versace นี่ครับ Versace เมื่อกี้ผม copy code ไว้ ก็วางไปตรงนี้ครับ enter code ตรง quick brand search นี่ผมไม่ได้ใส่อะไร ผมใส่ตรง select brand ก็ Versace enter code ก็เป็น 72975i.s แล้วก็กด calculate ครับ มันก็จะขึ้นมาตรงกันเลยครับ date of manufacturer ก็เป็น 24 ตุลาคม 2017 จะเห็นว่ามันตรงเลย แต่ตัวนี้ไม่ได้บอกจำนวนวันเหมือนกับเจ้า Check Fresh Check Fresh 24 ตุลาคม 2017 เหมือนกัน แต่จะบอกด้วยว่ามีอายุกี่เดือนกี่วันอย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นวิธีการเบื้องต้นนะครับสำหรับในการเช็ค batch code แต่อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ คืออย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าการเช็ค batch code เนี่ยมันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างเสมอไป เพราะอย่างที่ผมบอกไปก็คือว่าบางทีเนี่ย จากประสบการณ์ของคนที่เขาเข้ามาคุยกับผมนะครับเขาไปซื้อบนห้างสรรพสินค้านะครับไปซื้อบนเคาน์เตอร์แบรนด์ปรากฏว่า batch code ก็เช็คไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูเอาแค่ว่าในตัว label หรือตัวสติกเกอร์ที่ติดอยู่ข้างหลังครับที่เขาจะบอกวันเดือนปีผลิตแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นก็คือผมพยายามที่จะ บอกกล่าวให้ทุกคนได้ทราบกันว่าทุกๆวันนี้ครับ เราเนี่ยจะต้อง อาศัยความมั่นใจในแหล่งที่เราได้สินค้าหรือได้น้ำหอมมาแค่นั้นเองครับ อะไรบางอย่างที่มันปรากฏอยู่บนแพ็กเกจหรืออะไรพวกนี้ครับ บางทีเนี่ยโอเคจริงๆมันเป็นข้อมูลที่มันต้องบอกข้อมูลเชิงลึกได้ แต่บางทีเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าบางข้อมูลเนี่ยมันมีเหตุผลบางอย่างที่ทางบริษัทเขาอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลโดยที่เขาไม่ได้ไปอัปเดตลงในระบบก็ได้ มันอาจจะมีเหตุผลต่างๆอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งไม่สามารถที่จะบอกใครได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขาก็วางขายสินค้าของเขาต่อไปแต่ Batch Code หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ได้มีในระบบ แต่เขาก็มั่นใจว่าคือของเขาบริษัทเขานำเข้ามาเองนะครับ และเขาก็เป็นบริษัทที่ นำเข้าเป็นตัวแทนนำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ตามเรียกว่าอะไรครับ ตามลักษณะข้อพันธะผูกพันระหว่างบริษัทผู้นำเข้าน้ำหอมกับบริษัทผู้ผลิต แล้วก็เจ้าของแบรนด์นะครับ เขาก็มั่นใจได้ว่าของเขามันของแท้อยู่แล้ว เขาก็สามารถที่จะวางขายได้บนเคาน์เตอร์แบรนด์นะครับ แล้วก็ มันชัวร์นะครับ ก็ออกมาจากห้างมันจะไปปลอมมันก็คงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าตามเพจตามอะไรก็อย่างที่บอกไปคืออาศัยประสบการณ์ตัวเองนะครับ ดูเทรนด์ต่างๆของการซื้อ สินค้าออนไลน์ประเภทนั้นนะครับ ถ้าน้ำหอมเทรนด์ของเขาไปในทางไหน เขาไปซื้อกันที่ไหน ก็ลองตามไปดูข้อมูล เข้าไปในเว็บไซต์นั้น เข้าไปในเพจนั้นของคนที่เขาไปตามๆกันนะครับ ลองเข้าไปดูแล้วไปศึกษาหาข้อมูล แล้วก็ไปดูเรื่อยๆก่อนที่จะซื้อ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจรีบซื้อมากเกินไป พอเข้าไปดูสินค้าของเขาแล้ว ลองเลื่อนดูคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ดูอันไหนน่ามาอันไหนไม่น่ามา <laughs> นะ อันไหน โดยเฉพาะง่ายๆเลยคือดูกลุ่มคนที่ไปคอมเมนต์นะครับ ว่าเขาอยู่ในกลุ่มน้ำหอมที่คุณอยู่หรือเปล่านะครับ ดูว่าเขาคอมเมนต์กันยังไง และดูเทรนด์ของคนคนนี้แล้วเนี่ยเขามีความเคลื่อนไหวในกลุ่มมากน้อยแค่ไหน บางทีเขาเข้ามาเล่นสนุกเข้ามาแชร์ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับน้ำหอม อันนี้ก็คือก็ดูน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วก็ดูว่าเขามีวิธีการยังไง และเขาซื้อที่ไหน และเขาอยู่กันยังไง ก็ลองไปหาข้อมูลดู วันนี้คือผมไม่ได้จะมาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปซื้อตามเพจหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมก็ยังคงสภาพไว้ว่าก็คือถ้าอยากจะมั่นใจครับ ก็ไปซื้อตามเคาน์เตอร์แบรนด์ แต่ถ้าเกิดคุณแบบ ไม่ได้รู้สึกแบบ ว่าจะต้องเคาน์เตอร์อะไรก็เคาน์เตอร์เนี่ย คือ สามารถที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับ เผื่อใจไว้ได้เนาะกับการผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ก็ซื้อตามเพจไปเนาะจะไปเจอกับอะไรก็แล้วแต่ก็ไปวัดดวงเอา แต่ถ้าเกิดคุณไปถูกที่ถูกทางแน่นอนมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็วันนี้ก็มาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับน้ำหอมนะครับ ว่าจะเป็นแท้จะเป็นปลอมอะไรไง มีวิธีการดูเป็นยังไงไปแล้ว ทุกๆวันนี้มันมีลักษณะเป็นยังไงก็ผมพูดให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้ จริงๆก็พูดมายาวแล้ว <laughs> เนาะโอเค วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับรีวิวตัวนี้นะครับ ก็คิดว่าคงจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย <laughs> นะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away.